เฮ้ย กิจกรรมใหม่ว่ะ กิจกรรมหลอมวิญญาณ ช่วงนี้มีโปรเติมด้วยนี่หว่า โปร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวจะมารีวิวกิจกรรมนี้ไปพร้อมๆกันเลย กดเข้าไปตรงนี้นะ หลอมวิญญาณ ตอนนี้มีโปรคูณ อาร์ พี อยู่นี่หว่า โปรโมชั่น สอง ชั้น รับ อาร์ พี คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ใครที่จะเติมก็รีบเติมช่วงนี้น่าจะคุ้ม ส่วนตรงนี้ก็ของรางวัลทั้งหมด นี่ไง แจ็คพอต แจ็คพอตจะมีไอริเลียทอง สิบห้า ออฟ แล้วก็ สาม แกร็บแบ็ก แล้วก็ไข่ สิบ ฟอง วิญญาณขั้นสี่ อ๋อ วิญญาณมันจะมีอยู่สี่ขั้น ขั้นหนึ่งถึงขั้นสี่ สีม่วง สีทอง สีเงิน แล้วก็สีแดงใช่ปะ แต่ละขั้นก็จะมีของรางวัลแตกต่างกันออกไป เฮ้ย มี skin เวนฟรีด้วย นี่คือสิ่งที่ผมอยากได้ ไอริเลียทองซื้อไม่ทัน อันนี้คือของรางวัลทั้งหมด เดี๋ยวเราจะไปตามหาไอริเลียทองด้วยกัน โอเค เดี๋ยวมาดูข้อมูลอีเวนต์กันก่อน ช่วยวิญญาณที่ติดอยู่ในตะเกียงของเทสและลุ้นรับรางวัลสุดเจ๋งกันเลย ใช้ เก้าสิบเก้า อาร์ พี เพื่อช่วยเหลือดวงวิญญาณที่คุณเลือก แล้วก็คุณสามารถคลิกเปิดทุกอันเพื่อช่วยในคราวเดียว ค่าใช้จ่ายของ อาร์ พี จะเปลี่ยนไปตามปริมาณของวิญญาณที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย โอเค ก็คือซื้อทีเดียวก็ราคาก็จะขึ้นตาม อาร์ พี ที่เรายังไม่ได้ปล่อย สอง เมื่อปลดล็อกดวงวิญญาณผู้เล่นจะเห็นรางวัลที่ซ่อนอยู่ข้างใน ดวงวิญญาณจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้น ก็คือไอของรางวัลที่เราดูไปเมื่อกี้ ผู้เล่นมีโอกาสปลดปล่อยดวงวิญญาณได้ทุกระดับ โอเค คุณสามารถรวมวิญญาณเข้าด้วยกันเพื่อสร้างจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง วิธีรวมวิญญาณ คลิกและลากวิญญาณไปทับวิญญาณอีกดวงที่มีสีเดียวกัน อ๋อ ก็คือเอาสีเดียวกันมาผสมกัน ตัวอย่าง คลิกและลากวิญญาณสีแดงไปทับกับวิญญาณสีแดงอีกดวง ก็ตามนั้นเข้าใจไม่ยาก ส่วนการแลกของรางวัลก็คือคลิกและลากดวงวิญญาณนั้นๆไปยังโซน อยากได้อันไหนลากมารับที่นี่ เฮ้ย ก็คืออันนี้ใช่ไหม อยากได้อันไหนลากมารับที่นี่ แล้วก็สามารถดูของรางวัลทั้งหมดของแต่ละขั้นได้โดยเอาเมาส์ไปวางที่แผนภูมิด้านซ้ายมือสุด นี่ใช่ไหม โอเค นี่ไง ขั้นหนึ่งก็จะมีของรางวัลตามนี้ มี Spirit Blossom Vein ด้วย ส่วนขั้นสี่เนี่ยก็จะมีแจ็คพอตอยู่สี่อย่างก็คือ ไอริเลียทอง สิบห้า ออฟ แล้วก็ สาม แกร็บแบ็ก แล้วก็ไข่สิบฟอง โอเค เข้าใจละ ตรงนี้มันก็เขียนบอกนี่ว่า คลิกที่วิญญาณสีขาวเพื่อสุ่มรับวิญญาณสี่สี แล้วก็นำวิญญาณไปแลกของรางวัล หรือรวมสีเข้าด้วยกันเพื่อรับรางวัลที่ดีกว่า หากได้รับวิญญาณสีม่วงครั้งที่หกจะได้รับของรางวัลใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยดีกว่า เปิดทีละดวงหรือว่าจะเปิดทีเดียวเลย ผมว่าเปิดทีเดียวเลยก็ได้มั้ง ใช้ เก้าร้อยเก้าสิบ อาร์ พี เพื่อปลดวิญญาณสิบดวง โอเค ไม่ต้องแสดงหน้านี้ กดยืนยัน เดี๋ยวมาดูซิ สิบดวง เฮ้ย สิบดวงได้อะไรบ้างวะเนี่ย ได้กล่องแล้วก็โทเค็น แล้วก็ออฟ โอ้โห โทเค็นโคตรเยอะ กดยืนยัน ตอนแรกผมมี หนึ่งหมื่น อาร์ พี นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมนี้จะหมดไปเท่าไหร่ถึงจะได้ไอริเลียทอง สิบดวงได้สีแดงมา เก้า ดวง โอเค เดี๋ยวจะมาหลอมสองดวงนี้เป็นสีอื่น ปึ๊บ ก็จะเป็นสีเงิน หลอม โอเค สีเงินสองอันผสมกันเป็นสีทอง ทองสองอันผสมกันเป็นสีม่วง โอเค ม่วงมาละหนึ่ง แล้วก็ผสมต่อ แล้วก็เป็นสีทอง เฮ้ย สามกล่องว่ะ โอเค ตอนนี้คือผสมกันไม่ได้แล้ว เพราะมันคนละสี โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดทุกอันเพื่อหาสี แล้วก็มาผสมต่อ รอบนี้ โอ้โห ได้โทเค็น โทเค็นเพียบเลย ไม่ต้องเสียเวลาเก็บละ แล้วก็ผสมกันต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย สีทองสองแล้ววะ มา ม่วงสอง เฮ้ย หนึ่ง Legendary Random Skin ใช่ไหมเมื่อกี้ นี่ไง โอเค ม่วงสองแล้ว อยากได้แจ็คพอตจังเลย ตอนนี้ก็หมดไปประมาณ พันเจ็ดร้อย อาร์ พี นะ โอเค คงต้องเปิดอีกทุกอัน ปึ๊บ โอ้โห แจ็คพอตยังไม่มาวะ ทองสองอันละ ม่วงสามแล้วเนี่ย ไฮนูน ถุงไฮนูน โอเค ม่วงสามละ ไม่เป็นไร เราจะผสมกันจนกว่าจะได้ รอลุ้นว่าเมื่อไหร่แจ็คพอตจะมา โอเค เปิดทุกอันอีก ปึ๊บ ผสมกัน ม่วงสี่แล้ววะ ใกล้จะห้าละ โอเค Legendary Random Skin อีกแล้ว แปดสิบ โทเค็น เปิดทุกอัน ใช้ไปประมาณ สามพันสามร้อย อาร์ พี โคม่าหรือว่าอะไรก็ได้ที่อยากได้ อันนี้แค่ของแถมอันเนี้ยยังได้เยอะขนาดเนี้ยโอเคเรียบร้อยสิ้นสุดการรีวิวกิจกรรมหลอมวิญญาณ สรุปก็คือผมเปิดไป สี่สิบ ครั้งได้ skin ไอริเลียทองแล้วก็ของแถมมาโคตรเยอะโอเคหากใครที่สนใจก็สามารถมาเล่นกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะเผลอๆอาจจะโชคดีแบบว่าเปิดแป๊บเดียวได้อะไรเงี้ยแล้วหากใครที่จะเล่นก็รีบๆเล่นนะเพราะว่าตอนนี้มีโปรเติม อาร์ พี อยู่ก็คือถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเล่นช่วงนี้น่าจะคุ้มกว่าส่วนวิธีเล่นก็ไม่ยากก็อย่างที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ใช้ไปไม่ถึง สี่พัน ได้ของขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วส่วนระยะเวลาของกิจกรรมนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะก็ถ้าหากใครพลาดก็ถือว่าเสียดายแย่เลยกิจกรรมโคตรดีมีแต่คุ้มกับคุ้มโอเคสิ้นสุดการรีวิวกิจกรรมบ๊ายบาย
You pull all the nice things, and you looking for a pat on the back with an attaboy. And your lips gonna bleed. You do all the right things. You pull all the nice things, and you looking.